จังหวัดพิษณุโลก
ครับผม
ไม่ธรรมดาครับด้วยกันทั้งคู่ เรือดีจากเมืองพระพุทธชินราชงามเลิศ
เฮ้ย
ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร
มาแล้ว
นั่นน่ะ
สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพ
ถูกต้อง
หวานฉ่ำแท้กล้วยตากทำในน้ำตกลาน
ออกมาแล้
ตะกร้าตา
ว
คำขวัญยังไม่ทันจะจบน้องเอิร์ธธนากรหรือว่าคุณลุนลูกพอตะโกนดังสนั่นและหวั่นไหวล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพรวิชิตสิงห์ไหวนาวานุเทพองค์อินผายบทผายเบียดเจอเรือนายกบุญมีแก้วกระพลตะบนไผ่ขวางร่องน้ำเงินผายบี้ขึ้นมาผายบี้ขึ้นมาผายบี้ขึ้นมาพญาใหญ่พญาตัวใหญ่พญาตัวใหญ่ในอดีตไม่ธรรมดาแต่มาวันนี้วางเครื่องไม่ค่อยจะดีนายกบุญมีบอกว่ามาพายใช้แรงแต่ว่าสู้ไว้สู้เว้
ดูสิว่าสู้ไว้สู้ไว้เอาแล้วครับพรวิชิตเทพองค์อินเสียช้างกับหลวงพ่อสวัยจับมือกันเอาละค่อยต่างคนต่างไปแชมป์แต่มันเป็นคนละประเภท
ย
40 ฝีพายพรวิชิตก็เป็นแชมป์มาก่อนพญาชาละวันพญาชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่งก็เป็นแชมป์หน้าบ้านตัวเองแต่วันนี้ไม่ใช่วันนั้นอย่างที่ท็อปลูกพ่อบอกล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพรวิชิตพรวิชิตเทพองค์อินไล่เบียดไล่เบียดเหมือนจะหนีมาแล้
เอาแล้วครับคู่นี้ดูซิว่าใครจะขึ้นไปชิงชนะเลิศใครจะลงมาชิงอันดับ3ในประเภทก2สวัสดีครับสวัสดีดูซิว่าคู่นี้สู้กันต่อสู้กันต่อใส่กันอยู่ดูตามสายตาล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเทพองค์อินหรือว่าพรวิชิตเทพองค์อินในเมื่อพญาเอ๋ยพญาชนวันว่าไงเอิร์ธธนาก
ว
แต่ลักษณะนี้ครับหลวงพ่อไหวครับแม่เขาคงจะยิ้มได้แล้วครับขยับลูกคอนิดๆหน่อยๆครับเพราะว่ามีแรงบวกให้การสนับสนุนนั่นก็คือเสียช้างเสียช้างสั่งลุยร่วมด้วยช่วยกันเที่ยวนี้ครับนายกบุญมีบอกไม่สู้ครับปล่อยให้
ร
พรวิชิตเทพอมรินทร์ไหลเข้าเส้นชัย
ไม่ใช่นายกไม่สู้น้องเอิร์ธนายกสู้บ่ไหว
นายกสู้
อีเที่ยวนี้สู้บ่ไหวเอาไว้เที่ยวหน้าครับก็เป็นกำลังใจให้
ไม่ใช่นายกสู้นายกมี
นายกสู้
นายกมี
นายกมีเขา